นางสาวกุลรัตน์ ลอยฟ้าเจริญสุข เกิดวันที่ เจ็ด เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี จบการศึกษาชั้นประถมศึกษา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม เนื่องจากข้าพเจ้าเป็นลูกเกษตรกร และโตมากับไร่กับนา จึงมีความคิดที่จะพัฒนาอาชีพทางการเกษตร ซึ่งในหมู่บ้านของข้าพเจ้า มีการทำเกษตรหลายอย่าง ข้าพเจ้าและเพื่อนๆ จึงได้แสวงหาความรู้ รวมกลุ่มยุวเกษตรกร โดยข้าพเจ้าเป็นประธานกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม เพื่อไปถ่ายทอดความรู้ที่ได้จากการศึกษาแนวทางการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษ เกษตรอินทรีย์ และเกษตรยั่งยืน กลุ่มข้าพเจ้าได้ให้ความรู้ในโรงเรียนของตนเอง และมีคณะครูเข้ามาร่วมฟังคำบรรยาย ได้รับการตอบรับที่ดี จึงขยายผลไปสู่ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ เพื่อเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ในการทำงานต่อไปความรู้ความสามารถ ผลงานและความสำเร็จของผลงาน ข้าพเจ้าได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ซึ่งข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานให้คำแนะนำ ช่วยเหลือประสานงาน และแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้การดำเนินงานและกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม บรรลุผลตามแผนงานที่วางไว้ โดยมีผลงานดังต่อไปนี้ได้ปฏิบัติหน้าที่เลขาคณะกรรมการสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชน ได้ผ่านการอบรม หลักสูตร ความรู้ด้านทรัพยากรป่าไม้ ระบบนิเวศ และผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศภาคป่าไม้ สำหรับเยาวชน จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสี่ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้เรื่องการทำก้อนเชื้อเห็ดให้กับสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคี เป็นสมาชิกจิตอาสาโรงพยาบาลอุ้มผาง เป็นผู้ที่มีความเสียสละ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในโรงพยาบาล เข้าร่วมอบรมโครงการแกนนำโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ณ ห้องประชุม เจ็ดสิบสอง พรรษา โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันสภานักเรียน ระดับม หนึ่ง ถึงม หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมอบรมขยายผลและการจัดกิจกรรมตามโครงการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรประจำปี รุ่นที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นเบ้า เป็นแม่พิมพ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กีฬาแบดมินตัน ประเภทหญิงเดี่ยว ระดับมัธยมตอนปลาย ในการแข่งขันกีฬาสีภายใน อุ้มผางเกม เป็นวิทยากรการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ณ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ได้เป็นวิทยากรโครงการเสริมสร้างครอบครัวอบอุ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ณ อิงดอยรีสอร์ท อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก โดยองค์การบริหารส่วนตำบลโมโกร รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศ อันดับที่หนึ่ง กิจกรรม การประกวดโครงงานอาชีพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างปลูกฝัง สานสัมพันธ์ สภาเด็กและเยาวชน จังหวัดตาก รุ่นที่สอง ณ ศูนย์ฝึกอบรมที่ห้า ตาก ตำบลป่ามะม่วง อำเภอเมือง จังหวัดตาก ผ่านการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชน โดยมูลนิธิสุพรรณนิมิตแห่งประเทศไทย รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภททีมก ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก ระดับภาคเหนือ ปฏิบัติหน้าที่ในพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภททีมก ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านการอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ ครั้งที่ ยี่สิบหก โดยสำนักงานโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผ่านการเข้าค่ายกิจกรรมพี่สอนน้อง สี่สิบ ปี เด็ก ครอบครัว และชุมชนอยู่ดีมีสุข ข้าพเจ้าได้นำแนวคิด นวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการทำกิจกรรมด้านการเกษตร ในบริบทที่เหมาะสม สำหรับยุวเกษตรกร โดยจัดทำโครงงานเรื่อง การเพาะเห็ดครบวงจร มีแผนปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานเป็นไปตามแผน ตลอดจนผลผลิตที่ได้จากการทำงาน จากการดำเนินงานตามโครงการยุวเกษตรกรโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม พบว่าผลการดำเนินงานประสบความสำเร็จ เป็นไปตามแผนที่วางไว้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง การผลิตเห็ดแบบครบวงจร สามารถผลิตเห็ดตระกูลนางฟ้า และแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ด สอง การอบรมให้ความรู้ การผลิตเห็ดแบบครบวงจร และได้นำไปถ่ายทอดวิธีการทำเห็ดในถุงพลาสติก ให้กับโรงเรียนที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่จันทะ สอง นักเรียนยากจนพิเศษ โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม สาม โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเลนตองคู สี่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคี สาม การปลูกพืชผักสวนครัว ได้ดำเนินการปลูกพืชผักสลับหมุนเวียนกันไป ตลอดปีการศึกษา โดยมีผักต่างๆ ดังนี้ อาทิเช่น กะหล่ำปลี ผักสลัดเรดโอ๊ก ผักสลัดกรีนโอ๊ก ผักสลัดเรดคอส ผักสลัดกรีนคอส ผักบุ้ง และผักกวางตุ้ง สี่ การเลี้ยงสัตว์ ได้ดำเนินเลี้ยงสัตว์ โดยมีการเลี้ยงสัตว์ดังต่อไปนี้ สุกรพันธุ์พื้นเมือง ไก่พันธุ์ไข่ และปลาดุก มีการจดบันทึกแผนปฏิบัติงาน การปฏิบัติงาน และผลการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน ตามวิธีการดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกรอย่างสม่ำเสมอ และมีการนำไปใช้ประโยชน์ มีการบริหารจัดการเงินทุนได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ ซึ่งได้เปิดบัญชีกับโรงเรียนธนาคารอุ้มผางวิทยาคม เพื่อดำเนินกิจกรรม โดยนำรายได้ที่เกิดจากผลประกอบการในการทำกิจกรรมเข้าฝากที่ธนาคารโรงเรียน หลังจากที่ได้จ่ายส่วนแบ่งให้กับสมาชิกที่ปฏิบัติงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีบัญชีดังต่อไปนี้ หนึ่ง บัญชีโครงการปลูกผักปลอดสารพิษ สอง บัญชีโครงการสุกรพันธุ์พื้นเมือง สาม บัญชีโครงการเห็ดสร้างรายได้ สี่ บัญชีโครงการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ และ ห้า บัญชีโครงการเลี้ยงปลาดุก ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ การดำเนินงานกลุ่ม และบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสภายุวเกษตร และที่ปรึกษากลุ่ม ตลอดจนขั้นตอนการประชุมอย่างถูกต้อง มีความเป็นผู้นำ และการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในด้านต่างๆ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล จึงได้รับการยอมรับจากเพื่อนสนิทและชุมชน ข้าพเจ้าได้รับการคัดเลือกจากเพื่อนๆ ให้เป็นประธานกลุ่มยุวเกษตรกรทั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคี และโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม และยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นคณะกรรมการสภานักเรียนสองปีการศึกษา ตลอดจนในการทำงานทุกงาน ข้าพเจ้าจะเป็นผู้นำและร่วมวางแผนการทำงานด้วยเสมอ นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังได้รับความไว้วางใจจากชุมชน ในการมีส่วนร่วมทำงานในด้านต่างๆ เช่น การพัฒนาทักษะอาชีพในชุมชน การฝึกอบรมเยาวชนตลอดจนงานพิธีกรรมต่างๆ ในชุมชน ข้าพเจ้ายังเป็นนักเรียนแกนนำศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ถ่ายทอดกิจกรรมเกี่ยวกับอาชีพและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งแหล่งเรียนรู้หน่วยงานทั้งในองค์กรและนอกองค์กร รวมถึงชุมชน สามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้และฝึกทักษะอาชีพได้ ข้าพเจ้าได้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเข้าร่วมโครงการที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การปลูกป่าและการทำฝายชะลอน้ำ การสร้างฝายชะลอน้ำ การเข้าร่วมชุมชนสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การปลูกพืชผักอินทรีย์ปลอดสารพิษ และการนำเศษอาหารที่เหลือจากนักเรียนหอพักนอนมาเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นการลดขยะอินทรีย์ และลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารสัตว์ เข้าร่วมปลูกต้นไม้ในโรงเรียนในวันสำคัญต่างๆ พร้อมดูแลรักษา โดยเข้าร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ทั้งกิจกรรมภายในกลุ่ม และกิจกรรมชุมชน ดังนี้ ค่ายสิ่งแวดล้อมปลูกป่า โดยแกนนำเยาวชน มูลนิธิสุพรรณิมิตรแห่งประเทศไทย โครงการรู้เพื่อรัก และพัฒนาสิ่งแวดล้อม สร้างฝายชะลอน้ำ กิจกรรมปลูกป่าเพื่อรักษาป่าต้นน้ำ โครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมป่าชุมชน บ้านแม่กลองใหญ่ ค่ายเยาวชนรู้เพื่อรัก น้ำตกทีลอซู ทำแนวกันไฟป่าบริเวณรอบๆโรงเรียน โครงการฝึกอบรมหลักสูตร ความรู้ด้านทรัพยากรป่าไม้ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศภาคป่าไม้ สำหรับเยาวชน โครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทุ่งใหญ่นเรศวร เข้าร่วมกิจกรรมสิ่งแวดล้อม น้ำหมู่บ้านมะโอโคะ โดยโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม และกรมป่าไม้